จากนี้ไป เกล้ากระผมขอน้อมรัตนาพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์เจ้าหน้าภาค 13 วัดเทวราชกุญชรวรวิหารนะครับ ได้มีเมตตาประกอบพิธีบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะบูชาเป็นการกดสวิตช์ณโอกาสนี้ครับ ขอน้อมรัตนาด้วยความเคารพอย่างสูงเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นพร้อมกันครับ พร้อมน้อมประนมมือน้อมน้อมแด่พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะพร้อมกันครับ น้อมไหว้พร้อมกันครับหนึ่งครั้งน้อมไหว้ ขอบพระคุณในเมตตาธรรมเมตตานุเคราะห์อย่างสูงครับจากพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์เจ้าหน้าภาค 13 ครับ และลำดับ ต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีเพื่อเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ที่ประดิษฐานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านได้โปรดกรุณายืนขึ้นพร้อมกันโอกาสนี้ครับ เรียนเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดระยองนะครับท่านผู้การสายพินจิตจันนุกฤษประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โอกาสนี้ครับ ผู้ร่วมพิธีเตรียมพร้อม น้อมถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ขอบคุณครับจากนั้นท่านจะได้กรุณาอ่านประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นลำดับตอนนี้ไปทุกท่านยืนขึ้น นะครับอย่าเพิ่งนั่งครับ
ประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ให้แก่วัด ที่มีชื่อท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนด ไว้ในบัญชี และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศ ณ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2564 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อ วัดที่ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา งวดที่ 2 ประจำปี 2563 ที่ 133 วัดมาบตาพุธ ตำบลมาบตาพุธ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง กำหนดเขต กว้าง 30 เมตร ยาว 50 เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่ม 138 ตอนพิเศษ 46 น วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2564 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ลำดับที่ 134 วัดหนองกลับ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง กำหนดเขต กว้าง 30 เมตร ยาว 48 เมตร พระราชกิจจานุเบกษา เล่ม 138 ตอนพิเศษ 46 น วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2564 สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ลำดับจากนี้ไปนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์เจ้าหน้าภาค 13จะได้มีเมตตานะครับมอบประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าวนะครับ ลำดับที่ 1กระผมใครขอพระรัตนาหลวงพ่อพระครูสุขุมธรรมธาดาเจ้าวาดวัดมาบตาพุธ ได้รับมอบประกาศดังกล่าวโอกาสนี้เป็นรูปแรกครับ ลำดับที่ 2พระประหลัดเท่งทิตคุโนเจ้าวาดวัดหนองกลับเจ้าหน้าตำบลหนองบัวเขต 1
ไปตั้งตรงหน้าเลยตั้งตรงหน้าเลย